สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพรชัยพิมพ์ทศทีมงานรักบ้านเกิด .com นะครับพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับไปดูในส่วนของช่องทางอาชีพนะครับการปลูกหอมแบ่งโกยเงินล้านนะครับ45 วันเองนะครับไปพบกับอดีตผู้ใหญ่สมหมายนะครับแยกงูเหลือมที่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการปลูกหอมแบ่งนะครับที่ผู้ใหญ่เนี่ย ยินดีจะเผยแพร่ข้อมูลนี้บนเว็บไซต์รักบ้านเกิดด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผมอดีตผู้ใหญ่สมัยแยกคนเหลือมนะครับซึ่งเกษียณมาหมาดๆเลยนะครับยัง <laughs> ลงจากค่ายลงจากเตาใหม่ๆยังสดๆร้อนๆอยู่
ครับ อืม ครับ อืม
ครับสำหรับ บ้านท้องหานนะครับ เป็น หมู่บ้านที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ
ครับ
รายได้อย่างอื่นไม่มีนะครับก็หลังจากการทำนาเสร็จนะครับ
อืม
ในช่วงฤดูแล้งเราก็จะใช้หอมแบ่งนี้เป็นอาชีพเสริมนะครับเพราะว่าหอมแบ่งนี้จะใช้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ ไม่เยอะ
ไม่เหมือนนาปัง
ครับ
นาปังใช้น้ำเยอะแล้วก็หอมแบ่งใช้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม
ประกอบกับลำตะคองและลำน้ำมูล
ครับในการปลูกหอมแบ่งเนี่ย ในการเตรียมแปลงอ่ะ ยังไงบ้างครับ
ก็ เกษตรกรจะต้องมีแปลงเป็นของตนเองนะครับ แล้วก็
อืม
เตรียมดินด้วยการไถ นะครับ ไถแล้วก็ยกร่องนะครับยกร่องเตรียมดินต่างๆ
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็วางท่อนะครับ พยางต่างๆ แล้วแต่ว่าเกษตรกรจะ
อ๋อ วางท่อนี่ก็ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นสายน้ำพ่วงขนาด3รูนะครับเป็น 3รู
ครับ
ก็ จะประหยัดเรื่องแรงงานนะครับ
อืม
จะไม่ต้องใช้แรงงานดึงจะ
ครับ
เดินดูเฉยๆครับในส่วนนั้น
นี่ก็หลังจากการเตรียมแปลงแล้วใช่ไหมครับแล้ววิธีการปลูกไงครับเนี่ย
ครับหลังจากจะเป็น ก็จะใช้แรงงานคน เพราะว่าถ้าเราจะมาปลูกเองนี่มันจะลำบากในเรื่องของ
อืม
ช้าจะช้าสักนิดนึงเพราะว่าเราต้องการให้เป็นรุ่นเดียวกันเราก็ใช้เวลาน้อยวัน
อืมครับ
โดยใช้แรงงานเพิ่มขึ้นมา
นี่ก็เป็นในส่วนของการปลูกและในส่วนของการให้ปุ๋ยเนี่ย
ครับ
ให้ในช่วงระยะกี่วันครับ
ครับในช่วงให้ปุ๋ยก็ อาทิตย์หนึ่งเราก็เริ่มให้ปุ๋ยได้แล้ว เพราะว่าเขาเริ่มแทงหน่อแล้วเราก็ให้ปุ๋ยได้แล้วนะครับ
อืม ให้ปุ๋ยในกี่ช่วงครับหรือแค่ทีเดียว
ก็ดูเราจะดูว่าหอมเรา ไปได้หรือเปล่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเราว่าหอมยังนิ่งอยู่เราก็ต้องเพิ่มให้เขา
อืม อ๋อ สักประมาณ1 อาทิตย์เนาะให้
ครับ
ครั้งหนึ่ง
ประมาณอาทิตย์นะครับ
อ๋อเว้นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ครับอาทิตย์
ครับ แล้วในส่วนของการจำหน่ายในส่วนของการปลูกหอมแบ่งเนี่ย45 วันแล้วเนี่ยเอาไปจำหน่ายที่ไหนครับ
ก็ ก่อนที่ จะนำออกไปจำหน่าย ทางเจ้าของแปลงหรือว่าเจ้าของหอมนี่ก็ จะ ใช้แรงงานคนเนาะเอาถอนแล้วก็นำ
อืม
หอมไปล้างจนสะอาดครับ
ไปล้าง ครับ
ล้างน้ำจนสะอาดแล้วก็มาใช้แรงงานผู้สูงอายุในหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ในการ ลอกแล้วก็แยกชั่งเป็นมัดละ1
แยก
กิโลกรัม
มัด1 กิโลกรัมแล้วเอาไปส่งที่ตลาดไหนครับ
ครับ ก็ ที่ใกล้ที่สุดก็มีตลาดสุรนครในนครราชสีมา
สุรนคร
แล้วก็มีตลาดไทย
ครับ ตลาดไทย
แล้วก็สี่มุมเมืองนะครับสามตลาดใหญ่หลักๆของหมู่บ้าน
ครับ ตกกิโลกรัมละกี่บาทครับที่เอาไปส่งในตลาด
ครับก็ช่วงนี้ก็ประมาณ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม
40ถึง 50 บาท ถ้าเกิดในส่วนของแบบ ช่วงระยะเวลาที่เขาไม่ค่อยปลูกกันเนี่ยตกกิโลกรัมละกี่บาทครับ
ก็ ช่วงที่สูงที่สุดก็ประมาณ 90 บาทต่อกิโลครับ
90 บาท ถือว่าขายทำได้ตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมครับอันนี้
บาทต่อกิโลครับ ครับถ้าเกษตรกรมีแปลง พ้นน้ำ สามารถน้ำไม่ท่วมนะครับก็จะสามารถทำได้ทั้งตลอดทั้งปีนะครับแต่บ้านพระหารนั้นจะใช้ช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
ก็ลงแปลงในนาข้าว
อ๋อครับ
จาก
อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากนะครับ ที่ให้ข้อมูลในการ ปลูกหอมแบ่งหรือในส่วนของช่องทางอาชีพกับพี่น้องเกษตรกรนะคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นในส่วนของการปลูกหอมแบ่งนะครับ เป็นช่องทางอาชีพในการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามเรื่องราวเกษตรได้ที่rakbankerd.com นะครับส่วนนี้ผมพรชัยและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ